ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 แรม 11 ค่ำ เดือน 9 ปีขาล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานที่เกี่ยวกับความสวยงาม งานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน ศิลปะ งานที่เกี่ยวกับการจัดงานรื่นเริง จะก้าวหน้าเป็นอย่างมาก จะมีดีลใหญ่ๆ ที่ทำให้คุณจะยิ้มหน้าบานได้ทั้งวัน แต่ให้ระมัดระวังเรื่องการทำงานช้าไว้ด้วยนะคะ การเงิน งดการเสี่ยงโชค การพนัน หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงทุกชนิด เพราะวันนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะถูกโกง ถูกล่อลวงให้เสียทรัพย์ ต้องตั้งสติให้ดี เพราะความโลภจะเข้าครอบงำคุณได้ง่าย ทำให้หน้ามืดตามัว เชื่อมั่นผิดๆได้ ความรักและครอบครัว สถานการณ์ระหว่างคุณกับคนรักในวันนี้ไม่สู้ดีนัก มีความไม่เข้าใจ อาจถึงขั้นมีปากเสียงกัน ขอให้คุณใจเย็นสักหน่อย หากร้อนเข้าหากันก็จะจบแบบไม่สวยได้ คนโสด ความรักข้างเดียวของคุณจะทำให้คุณช้ำใจ เพราะเขามองไม่เห็นค่า สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ เวลามงคล 1:30 น.ถึง 3 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณขยันขันแข็งและฉลาดอย่างมืออาชีพในหน้าที่การงานของคุณ การงานจะมั่นคงและเข้มแข็ง แม้จะมีศัตรูก็ทำอะไรคุณไม่ได้ งานที่รับต่อจากบรรพบุรุษจะก้าวหน้าเป็นอย่างดี การเงิน การเงินไม่ขาดมือ มีการพบปะสังสรรค์ การติดต่อที่ทำให้คุณสามารถทำเงินได้มากขึ้น มีสายสัมพันธ์กับบุคคลที่จะให้ผลประโยชน์เป็นเงินทองแก่คุณได้ วันนี้อย่าเอาแต่รอให้เงินวิ่งเข้ามา การเสนอตัวและสร้าง connection เป็นเรื่องที่จำเป็น และเป็นทางแห่งการไหลเข้ามาของเงินทองในอนาคต ความรักและครอบครัว วันนี้คุณต้องเศร้า น้อยใจในชีวิตรักที่ไม่เป็นไปดังหวัง อย่าปล่อยให้ใจจมดิ่งไปกับความเศร้า รีบดึงขึ้นมา มีกำลังใจ และเห็นคุณค่าของตนเองให้เร็ว คนโสดยังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นความรัก คนมีครอบครัวก็มักต้องทุกข์ใจ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความสุขในชีวิตครอบครัว บริวารเชื่อฟัง ราบรื่นในการบริหารงานบุคคล ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียง เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน ความซื่อสัตย์และเอาการเอางานของคุณจะทำให้คุณได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน อีกทั้งหัวคุณยังแล่น มีไอเดียใหม่ๆที่น่าสนใจพลั่งพลูออกมา วันนี้การงานโดดเด่นจะได้รับโอกาสที่ดี มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้น การเงิน คนอื่นจะปวดหัวกับการเงินอย่างไร คุณก็ยังจัดการการเงินของคุณได้อย่างไม่สะทกสะท้านกับสภาพเศรษฐกิจ ไม่ได้หมายความว่าคุณงอมืองอเท้าแล้วจะได้เงินมาง่ายๆ แต่เพราะคุณขยันและใส่ใจในการบริหารการเงิน ไม่ใช้เงินตามใจ วินัยทางการเงินดีมาก จึงทำให้คุณรอดพ้นสถานการณ์ที่ย่ำแย่ได้เสมอ ความรักและครอบครัว คุณไม่รู้หรอกว่าคนที่คุณเข้าไปหลงไหลนั้นจะมีนิสัยใจคอที่แท้จริงอย่างไร ต้องใช้เวลานานกว่านี้ในการเรียนรู้กัน ระวังการถูกใช้เล่ห์เหลี่ยมให้หลงรักแล้วเททิ้งได้ คนมีครอบครัวมีพฤติกรรมหลบๆซ่อนๆของคนรักหรือคนในครอบครัวที่ทำให้คุณรู้สึกระแวง สีมงคล สีม่วง สีชมพู เสริมความสามัคคีรักใคร่ บริวารเชื่อฟังอยู่ในโอวาท ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเข้าใจ มิตรภาพ ความรัก และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานที่คาดหวังไว้จะประสบความสำเร็จมากกว่าที่หวัง คุณมีโชคในด้านการงาน หรือได้รับโชคจากที่ทำงาน อาจได้รางวัลใหญ่จากการจับสลากในองค์กร ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับความไว้วางใจมากขึ้น การเงิน ความดื้อรั้นเอาแต่ใจของคุณจะทำให้คุณต้องเสียเงินได้ ให้ระวังความมั่นใจที่มากเกินไปที่จะส่งผลเสียมากกว่าได้ และระวังเด็กบริวารในครอบครัวที่อายุน้อย จะสร้างความเดือดร้อนให้คุณต้องตามแก้ไข ความรักและครอบครัว คนในครอบครัวของคุณอยู่ในโอวาท คุณมีทั้งพระเดชและพระคุณ ถึงจะเข้มงวด แต่ก็เป็นที่รักด้วยเช่นกัน ส่วนคนโสดยังคงฝังใจกับรักเก่าที่จบอย่างเจ็บช้ำ ทำให้ยังไม่กล้าพอที่จะเปิดใจ ลดกำแพงลงมาบ้าง ก็มีสิทธิ์ได้พบกับคนที่ดีค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมโชคลาภและความราบรื่นในการบริหารการเงิน ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความรักความสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้จะมีอุปสรรคทางด้านการงานเข้ามาทดสอบคุณ และเป็นบททดสอบที่หนักหน่วงพอสมควร ในบางกรณีก็เป็นเพียงปัญหาเล็กน้อย แต่คุณก็จะขยายใหญ่และตีโพยตีพายไปจนเกินไป วันนี้มีเกณฑ์ที่จะเกิดการย้ายหรือเปลี่ยนงานกระทันหัน การเงิน การเงินดีมั่นคงขึ้น รายได้มักจะมาจากผู้ใหญ่หรือผู้อุปถัมภ์ที่เมตตาช่วยเหลือ การเก็งกำไรจะทำได้ดี สร้างรายได้อีกทางให้กับคุณ บางคนจะมีโชคจากการเสี่ยงและโชคจากผู้ใหญ่ ความรักและครอบครัว ครอบครัวมีความสุขดี อาจได้มีการพบปะสังสรรค์ เฉลิมฉลองในข่าวดีของครอบครัว คนโสด หากวันนี้ได้พบเจอคนที่มีบุคลิกอบอุ่น รักครอบครัว ให้ลองเปิดใจดูนะคะ ไม่แน่ว่าเขาจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมอำนาจ ความน่าเกรงขาม และความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสุขภาพแข็งแรง สมาธิดี จิตใจสงบร่มเย็น เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.
คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน มีเกณฑ์ผิดพลาดของการงาน เป็นช่วงขาลงของกิจการส่วนตัว คนที่ทำงานประจำก็มักจะถูกตำหนิ เพราะการทำงานที่ผิดพลาด ระหว่างการถูกตรวจสอบ ถูกนินทาว่าร้าย ซึ่งมักจะทำให้คุณจิตตกไม่น้อย การเงิน หากคุณคาดหวังเงินจากทางใดไว้ วันนี้จะต้องผิดหวัง จะเกิดความวิตกกังวลอย่างมากในเรื่องการหมุนเงิน หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยง ไม่ควรใช้เงินไปกับการซื้อของชิ้นใหญ่ หรือลงทุน ค้าขายจะยังไม่ได้กำไรเท่าที่ควร หาเงินยาก หากมีหนี้สิน วันนี้ต้องเหนื่อยหน่อย บางคนอาจจะต้องคอยหลบหน้าเจ้าหนี้ไปก่อน ความรักและครอบครัว วันนี้หากคิดจับปลาสองมือ ก็มีเกณฑ์ที่จะปวดหัว การคบซ้อนจะเกิดขึ้นกับรักของคุณในวันนี้ ซึ่งอาจเป็นคุณที่กลายเป็นตัวเลือก คนรัก ครอบครัว ระวังปัญหาทางด้านการเงินในครอบครัวที่จะก่อความตึงเครียดให้กับทุกคนในบ้านได้ สีมงคล สีชมพู สีน้ำตาล เสริมความขยันขันแข็ง ความกระตือรือร้น และกำลังใจเข้มแข็ง ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมการเงินคล่องตัว โชคลาภลอย และความช่วยเหลือทางการเงิน เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้ดวงทางการงานดี ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ได้รับงานที่โดดเด่น ได้แสดงฝีมือ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี บางคนจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งหน้าที่ให้มีระดับสูงขึ้น คนที่รองานใหม่อยู่ วันนี้จะได้รับข่าวดี ยิ่งงานค้าขาย จะมีชื่อเสียงโดดเด่นกว่าคนทั่วไป การเงิน การเงินดีจะมีชื่อเสียงจากการเข้าร่วมงานสังคมสงเคราะห์ ใช้เงินไปกับการช่วยเหลือผู้คน ซึ่งจะทำให้คุณมีเครดิตที่ดีขึ้น งานที่เป็นเจ้าของกิจการ บริหารเงินด้วยตนเอง จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ วันนี้คุณยังสามารถวางแผนเก็บเงินสำหรับอนาคตได้อีกด้วย ความรักและครอบครัว รักของคนโสดในวันนี้เป็นรักที่ไม่แน่นอน มีเกณฑ์ที่จะเข้าไปรักชอบคนที่ต่ำต้อยกว่าตนเอง ซึ่งมักจะไปกันไม่รอด ส่วนคนมีครอบครัว หากทะเลาะกันอยู่ จะยิ่งเกิดความตึงเครียด หรือถึงขั้นเลิกรากันได้ และให้ระวังอุบัติเหตุที่จะทำให้เกิดการบาดเจ็บ หรือวันนี้อาจได้รับข่าวร้าย ได้ร่วมงานสีดำ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริม และมิตรภาพจากคนรอบข้าง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพดี จิตใจเข้มแข็งร่าเริง เวลามงคล 16:30 น.ถึง 18 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณในด้านการงาน โดยเฉพาะเพศตรงข้าม การประสานงานราบรื่นเป็นไปด้วยดี เพราะมนุษยสัมพันธ์อันดีที่คุณมี งานที่เกี่ยวกับของสวยงาม ดอกไม้ เครื่องประดับ และการจัดงานแต่งงาน จะโดดเด่นก้าวหน้าเป็นพิเศษในวันนี้ การเงิน งานที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศ จะทำรายได้ให้กับคุณมากเป็นพิเศษ คุณมีเกณฑ์ชนะการแข่งขันที่มีผลรางวัลเป็นเงิน หรือทรัพย์สินที่มีค่า คุณจะโดดเด่นในการสร้างรายได้ แต่ก็จะจ่ายเยอะ เพราะค่อนข้างมือเติบ ยังไงก็แบ่งเก็บออมด้วยนะคะ ความรักและครอบครัว วันนี้มีเกณฑ์ได้พบรักระหว่างการเดินทาง หรือการท่องเที่ยว เดินทางในเรื่องงาน ส่วนคนมีครอบครัวจะได้มีการท่องเที่ยวร่วมกัน ในครอบครัวค่อนข้างสนุกสนาน มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันอย่างมีความสุข สีมงคล สีดำ สีม่วง เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาทและการสั่งการที่ดี ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ